เปิดประวัติไฮโซบิ๊กแฟนหนุ่มเชียร์ฑิฆัมพรหลังมีข่าวลือเลิกกันแล้ว ทางด้านความรักของไฮโซบิ๊กล่าสุด ถือเป็นข่าวช็อกอยู่ไม่น้อยสำหรับคู่รักเชียร์ฑิฆัมพรกับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กธนพลที่ก่อนหน้านี้มีคนสงสัยว่าความรักของทั้งคู่เริ่มสะดุดแล้วหรือเปล่า จนกระทั่งเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่าอ้าวเลิกกันอีกคู่ส่งท้ายปีเหลือแค่มิตรภาพดีๆแล้วจ้าทำเอาชาวเน็ตตกใจกันไม่น้อยจนกระทั่งล่าสุดมีพิธีกรสาวชื่อดังบูมสุภาพรพูดในรายการทัวร์มาลงว่าตอนนี้เชียร์บิ๊กได้ตัดสินใจเลิกกันแล้วจริงๆเหลือเพียงมิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้นมาทำความรู้จักกับนักธุรกิจบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลไฮโซหนุ่มมากความสามารถดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอกและยังเป็นหวานใจของสาวเชียร์ฑิฆัมพรที่คบหาดูใจกว่าสี่ปีบิ๊กได้ไปเรียนที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียและได้ใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบและได้เรียนจบปริญญาตรีด้าน Hospitality Management จาก Box Hill Institute และปริญญาโทด้าน Sport Management จาก Deakin University จากออสเตรเลียและปัจจุบันหนุ่มบิ๊กธนพลยังเป็นถึงกำลังสำคัญในการบริหารบริษัท United Information Highway จำกัดหนึ่งในธุรกิจของครอบครัวคุณบิ๊กบริหารงานโดยนำประสบการณ์จากการที่เคยเป็นครูสอนกีฬามาเป็นโค้ชซึ่งในการวางแผนการทำงานเป็นทีมและเขายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรด้วยการร่วมทีมกับ เอช อาร์ ทำคอร์ส training เพื่อเพิ่มทักษะเฉพาะทางให้กับพนักงานภายในองค์กรอีกด้วย